มาต่อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกีตาร์ตัวนี้ตัวเมื่อวานนะครับที่ไม้หน้า soundboard ไม้หน้า soundboard ตรงนี้นะครับกับไม้ข้างเนี่ยมันยกตัวแยกตัวจากกัน ตัวที่ทาง shop ใช้ตัวไม้ spatula นะครับเสียบอัดคาไว้อย่างนี้นะครับ ตัวตัวนั้นคลิปนั้นนะครับ ตอนนี้ทาง shop ทำการ อัดไม้ หน้านะครับตรงนี้ไม้หน้าอัดไม้หน้านะครับกับไม้ข้างเข้าไปให้มันเป็นส่วนเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ อัด binding เข้าไปด้วยนะครับ เดิมทีเป็นบริเวณนี้นะครับแถวๆนี้แถวๆตรงนี้นะครับที่แตกอ้าไปตั้งแต่รอยนี้ ปื๊ดมายาวมาถึงตรงบริเวณนี้นะครับ อัดกลับให้เรียบร้อย โครงสร้างเดี๋ยวจะกลับไปเช็คตรงนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้จะไปเช็คบริเวณด้าน ใต้ bridge นะครับใต้ bridge แล้วก็ทำการยิง pin lock ของตัว bridge เพราะว่า bridge เนี่ย มีอาการทำท่าทำทางนะครับไม่ค่อยดีทำท่ามันจะยกนะครับ